Theory of Form ทฤษฎีโลกของแบบ เพลโต หรืออริสโตคลีส เกิดในปี สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ก่อนคริสตกาล และเสียชีวิตในปี สามร้อยสี่สิบเจ็ด ก่อนคริสตกาล รวมอายุประมาณ แปดสิบ ปี เขาเป็นชาวกรีกเอเธนส์ สืบเชื้อสายจากตระกูลชนชั้นสูง เป็นศิษย์ของโสเครติส ได้รับอิทธิพลแนวคิดการตั้งคำถามเพื่อหาความจริง และได้ก่อตั้งสำนักอะคาเดมี โรงเรียนปรัชญาแห่งแรกของโลกตะวันตก
แนวคิดหลัก ทฤษฎีโลกของแบบ เพลโตเชื่อว่าสิ่งที่เรามองเห็นไม่ใช่ความจริงสูงสุด โลกแบ่งออกเป็นสองส่วน หนึ่ง โลกแห่งประสาทสัมผัส สิ่งที่ตาเห็น หูได้ยิน จมูกได้กลิ่น เปลี่ยนแปลงเสมอ ไม่สมบูรณ์ และไม่ถาวร เช่น โต๊ะ เก้าอี้ ดอกไม้ ผุพังได้ สอง โลกของแบบ เป็นโลกของความคิด อุดมคติ ไม่เปลี่ยนแปลง ความงาม ความดี ความยุติธรรม มีอยู่ในรูปแบบถาวร เช่น เก้าอี้ทุกตัวในโลกจริงเป็นเพียงเงาของแบบที่สมบูรณ์ในโลกความคิด
อุปมาเรื่องถ้ำ เพลโตเล่าผ่าน เดอะพับบิก ว่ามนุษย์เหมือนนักโทษในถ้ำ ถูกล่ามโซ่เห็นเพียงเงาบนผนังจากไฟด้านหลัง นักโทษคิดว่าเงาคือความจริง ถ้ามีคนออกไปนอกถ้ำจะเจอแสงอาทิตย์ สัญลักษณ์ของความรู้ความแท้จริง เงาในถ้ำคือโลกประสาทสัมผัส โลกภายนอกถ้ำคือโลกของแบบ อุปมาเรื่องถ้ำสื่อว่า มนุษย์มักยึดติดกับสิ่งที่ตาเห็นเหมือนเงา แต่ความจริงแท้อยู่เหนือสิ่งนั้น และการแสวงหาความรู้ก็เปรียบเหมือนการออกจากถ้ำสู่แสงสว่าง
ความสำคัญของทฤษฎีเพลโต ด้านปรัชญาและศาสนา แนวคิดเรื่องความจริงสูงสุดและความดีงามมีอิทธิพลต่อคริสตศาสนา ด้านการศึกษา เชื่อว่าการเรียนรู้คือการระลึกได้ Recollection ว่าสัจธรรมอยู่แล้วในวิญญา ด้านการเมืองใน The Republic เพลโตนำเสนอให้นักปรัชญาเป็นผู้นำเพราะเข้าใจความจริง ด้านศิลปะและวิทยาการ แนวคิดแบบอุดมคติเป็นแรงบันดาลใจให้การออกแบบศิลปะและการแสวงหาความรู้เชิงนามธรรม ด้านวิทยาศาสตร์และตรรกะ วางรากฐานการใช้เหตุผลเชิงตรรกะและตั้งคำถาม ซึ่งเป็นพื้นฐานของวิทยาศาสตร์และการวิเคราะห์
ตัวอย่างการประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง ความยุติธรรม คือสิ่งที่เราเห็นในสังคมอาจไม่สมบูรณ์ แต่ความยุติธรรมแท้จริง มีอยู่ในโลกของแบบ ค่านิยมสากล คือ ความดี ความงาม ความรัก อาจแตกต่างกันไป แต่แบบของมันคงอยู่เสมอ การศึกษา คือการเรียนรู้ของการออกจากถ้ำ จากความรู้ผิวเผิน ไปสู่ความจริงที่ลึกซึ้ง สรุป เพลโต คือ นักปรัชญากรีกผู้สืบทอดความคิดจากโสเครติส และเป็นครูของอริสโตเติล ทฤษฎีโลกของแบบ แบ่งโลกเป็นสองมิติ คือ โลกจริงที่ไม่สมบูรณ์ และโลกอุดมคติที่เป็นสัจธรรมแท้ อุปมาเรื่องถ้ำ ย้ำว่ามนุษย์ต้องก้าวข้ามเงาเพื่อแสวงหาความจริง